อย่าเปิดลูกค้า
นั่งทำดีๆทำดีๆนั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อย สวัสดีจ้า
หลานว่าพี่เดียวมาแล้ว
สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าหลานยายพินเอามะละกอมาแลกวันนี้ยายพินจะมาปอกมะพร้าววิธีเลือกมะพร้าวกะทินะ เขย่ามันต้องไม่มีเสียงคอนนะอันนี้ยายพินปอกไว้แล้วนะเพื่อไม่เป็นการเยินเยอะเสียเวลาในการทำคลิปนะ
ไม่ใช่เสียงคนเสียงน้ำ
มันต้องไม่มีเสียงน้ำนั่นเนี่ยเขาเรียกเสียงคอน สมัยก่อนถ้าน้ำไม่มีเสียงน้ำจะไม่มีเสียงคอนวันนี้เอาอะไรมาแลก มะละกอหนึ่งลูกแล้วอะไรอีก
น้ำไม้เอามาจ่าย
หน่อไม้
เอามาจ่ายค่าค่ามะพร้าวกะทิอันที่แล้วที่
มะพร้าวกะทิวันก่อนยายพินซื้อมาลูกหนึ่งแล้วจ้ะสองร้อยบาท โดนหลานตุ๋ยเอาไปเลย หลานคนนี้เอาของยายพินไปกินวันนี้เขาก็เลยนี่นะ
<laughs>
หน่อไม้เนี่ยเอามาแลกลูกที่แล้ววันก่อนเอาไปลูกหนึ่งเอาหน่อไม้หน่อนี้มาใช้นี่นะเก็บอันนี้นะอันนี้เป็นของป้าแล้วนะ แล้วอีนี้อีมะละกอลูกนี้มาแลกมะพร้าวลูกนี้วันก่อนป้าจ่ายสองร้อยไม่ได้กินสักคำหนึ่งเลย หลานเอาไปหมดเลย
แล้วมะกอป้าพินเอาไปทำอะไร
มะกอเดี๋ยวตำส้มหลานกินด้วยไหม
ตำส้ม
แล้วลูกนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะใช่กะทิหรือไม่กะทินะ
ว่าไม่กะทิแน่นอน
เขาบอกว่าก่อนที่ว่าเราจะจะไอเนี่ยจะ ทุบมะพร้าวกะทิเราต้องเคาะก่อนจ้ะ เคาะเคาะให้กระเทือนก่อนจ้ะ เคาะเพื่อว่าให้ไอเนี่ยมะพร้าวมันฟูจ้ะ เวลาเราซื้อเราเลือกลูกสดๆจ้ะถ้าถ้าลูกแห้งๆแก่จัดๆนะมะพร้าวมันจะเป็นกลิ่นจ้ะเขาเรียกมันเป็นกลิ่นหืนๆน่ะ คนไทยเรียกกลิ่นหืนๆภาภาภาคอื่นเรียกยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวจะพินปอกให้ดูนะ
กลิ่นนั่นหืนคือเข็นเหม็นๆใช่ไหม
กลิ่นเหม็นๆนั่นแหละลูก
มันไม่ได้กลิ่นกะทิอ่ะ
มันไม่ได้กลิ่นกะทิมันกลิ่นเหม็นๆเดี๋ยวยายพินทุบทุบตอนเวลาทุบออกยายพินจะต้องเอาห่างกล้องนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการน่ากลัวเดี๋ยวยายพินขอเคาะก่อนเนาะ หันข้างเคาะก่อนไม่ไม่การไม่ไม่ได้เอาไปซ่อนเปลี่ยนลูกนะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนลูกหนูเป็นพยานนะว่าป้าพินไม่ได้เปลี่ยนลูกเดี๋ยวป้าพินเคาะก่อน
ใช่ ลูกนั้นเป็นลูกที่แบบ
ลูกเดิมลูกเดิมแต่เคาะหันหันไอ้นี่หันให้ออกจากกล้องมันน่าเกลียดเกินไป เคาะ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 
ป้าพินเขาจะไม่เห็นเหรอข้างในเขาก็เห็นน่ะ
ป้าพินบังไว้ไง ป้าพินลืมเอามีดมาอีกอันเนี้ยเนี่ย วิธีการปอกที่ดีที่สุด
อีต่อรู้แล้ว ใช่ไหมพี่พิน
มีมีดเล็กๆไหมบ้านหนูอะ
นี่อะไร ไม่มี
ขอแค่นี้ก็พอแล้วเนาะมาเดี๋ยวจะพินผ่ามะพร้าวก่อน โอ้
เพียง
โอ้ วู้
ทำไม
วู้
อะไร มันไม่ออกวะพิน
ยายพินน่ะเป็นคนที่จิตใจตรงนะเนี่ย เป็นคนตรงนะดูยายพินผ่ามะพร้าวนี่ไม่มีน้ำด้วย
โอ้มะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทินี่จ้ะเอาอย่างเงี้ยนะเอาไปแช่ตู้เย็นนะแล้วก็เอาออกจากตู้เย็นราดด้วยน้ำหวานนะมันคือสุดยอดโอ้ไม้คมบุ หนูเอาครึ่งไหน
เอา
เอาครึ่งไหนล่างหรือบน
บนเอาล่าง
ด้านหน้าพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะล่างมันใหญ่กว่านะบนมันได้น้อยกว่านะ ข้างบนอร่อยกว่านะ
เอา
ข้างบนอร่อยกว่านะเอาข้างล่างหรือข้างบน
ข้างล่าง
ข้างบนอร่อยกว่านะ
เออเอาข้างบน ข้างล่าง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  ข้างล่าง
เดี๋ยวดูที่กดถ่ายยังไม่ได้ยังไม่ถ่ายนะ โอ้ถ่ายแล้วมา เพื่อนๆมาดูกันนะเคาะน้อยไปหน่อยหนึ่ง
มีดเจาะเข้าไปถึงเนื้อมะพร้าวเลย
มะพร้าวรักใครที่สุด
แล้วก็
<laughs> เนี่ยเขาก่อนมันขโมยไปวันนี้เอามะกอมาแลก
กับหน่อไม้ไว้จ่ายค่าที่แล้ว
เอามะกอมาแลกมะพร้าวกะทิเอามาจะอุ้ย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 
อะไร น้ำเหรอ
มันเน่ามั้งทิ้งไปเลยไหม
ไม่ เราจะต้องกิน มันจะเน่าด้วย
โอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋าดูเนี่ยดูน้ำเป็นยางเนี่ยพ่อจ๋าดูนะน้ำเป็นยางวุ้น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 เดี๋ยวดูเนี่ย อุ้ยโอ้โห
ทำไมเรากินของ
เดี๋ยวป้าดันอีกทีป้าเจาะอีกทีนึง
น้ำมันเปรี้ยวไหมพิน
น้ำไม่เปรี้ยวน้ำอร่อยมาก
ดูพินพินพอก่อน
น้ำกระเด็นเลยป้าผ่าไม่แตก โอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋า อือหือเนี่ยโอ้โห โอ้โหน้ำหกเลยป้าเอียงอือหืออะสด นี่นี่นี่ตีมือสามทีทำน้ำของหลานหก มันเป็นยังไงรสชาติอ่ะข้างล่างจะเล็กกว่านะป้าเอาวันนั้นนะหนูเอาวันนี้นะตกลงกันแล้วนะ มัน
อันไหนอันไหนเล็กกว่า
อันนี้เล็กกว่า
คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันสั้นฝ่าอ่ะหนูเอาวันไหนแน่เมื่อกี้หนูเลือกอันนี้นะหนูเอาวันไหน
อันนี้
นั่นน่ะเด็กข้างบ้านดูเด็กข้างบ้านนี่อันนี้เล็กกว่าอันนู้นเยอะกว่ามันเอาอันเยอะไปแล้วแม้เมื่อกี้ตกลงแบ่งกันมันเป็นไงรสชาติ มันต้องอันนี้ใส่มา ป้าใส่ให้
อันนี้
โอ้โหเยอะไปเยอะไป มา ชิมสิชิมสิ พ่อจ๋าแม่จ๋าเอ้ยนี่ที่ลูก นี่มันต้องตักอย่างนี้เนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าพอน้ำหวานใส่ลงไปแล้วอย่างนี้นะ
อืม
นี่อ่ะ
มันเลื่อนเลย
โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะปากอ่ะปาก
มันเลื่อน
มาหันหน้ามาบอกแฟนคลับที่รสชาติเป็นยังไงแต่ยายพินกินได้ไม่มากนะเพราะยายพินเป็นเบาหวานนั่ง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 มานั่งใกล้ๆแล้วมาให้สัมภาษณ์ที่รสชาติมันเป็นยังไง
มันหวาน
มันหวานแล้วมันเดี๋ยวขอป้าพินชิมหน่อยได้ไหมของหนูนะเราแบ่งกันแล้วนะ ป้าหลานเราแบ่งกันแล้วแต่เราก็ชิมของกันซึ่งกันและกันได้ใช่ไหมไอ้คำนี้เป็นของใครน้ำหวานเยอะๆอย่างเงี้ย ฉ่ำๆอย่างเงี้ยเป็นของใครคำเนี้ย ของหนูอีกแล้ว รักใครที่สุดบอกไปในกล้องเลยสิรักใครที่สุด
ป้าเป็นอ้วน
รักป้าพินอ้วน
<laughs>
ขอป้าพินชิมคำหนึ่งนะ เราเคาะเราเคาะมันน้อยเกินไปไง มันก็เลยฟูน้อย
ฟูน้อยเหรอป้าผิน
อืม
ป้าผินแล้วเนื้อมันจะตักง่ายไหมถ้าเกิด
ง่ายอ่ะ
เพราะว่าเนื้อมันนิ่มเอากลับบ้านเลยได้ไหม
ได้เอาน้ำมันด้วยปะ น้ำเดี๋ยวนี้ป้าใส่ไม่วะ ยายพินจะบอกว่าการกินมะพร้าวกะทิอะนะมันอร่อยมากมันหายากนะแต่เราต้องเลือกเปลือกสดๆนะที่เปลือกมันยังไม่แห้งจัดอะ
ชวนเด็กขโมยรองเท้าคนที่กลับบ้านไปเลย
วันนี้ยายพินซื้อมาต้องรีบปอกเพราะว่าเดี๋ยวเด็กข้างบ้านขโมยอีก มันจะเป็นรสชาติมันๆนิ่มๆอร่อยมากจ้ะแต่ว่า ถ้าเราเอามาปลูกอะเราซื้อต้นมาปลูกอะทลายหนึ่งมันจะไม่เป็นกะทิทั้งทลายนะ หมายถึงพวงนึงอะพวงนึงพวงนึงแถวบ้านยายพินจะเรียกเป็นทลายทลายหนึ่งมันจะเป็นกะทิไม่หมดทั้งทลายจ้ะจะมีมะพร้าวแกงธรรมดาปนด้วย แล้วอันนี้ถ้าเราอยากให้เป็นกะทิเราทำยังไง อยากให้เป็นกะทิทำยังไงอะเหรอเราก็ เอามะพร้าวกะทินะปลูกรวมๆกันเป็นเวิ้งเดียวกันจ้ะมันก็จะไอ้นี่จ้ะ เป็นกะทิทั้งหมดจ้ะเข้าใจไหมจ๊ะเกสรนะเกสรจากช่อมะพร้าวอะถ้ามันไปเจอเกสรที่ไม่ใช่เกสรมะพร้าวกะทิอะ มันก็จะเป็นมะพร้าวธรรมดาจ้ะ แต่ถ้าเกิดเราปลูกมะพร้าวกะทิทั้งกะทิเลยปลูกเป็นดงเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นกะทิมันก็จะเยอะกว่าจ้ะ เห็นยายพินไหมจ๊ะเห็นยายพินไหมจ๊ะยายพินเข้าใกล้กล้องไปเกินไปหรือเปล่า น้ำเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่อร่อยมากจ้ะ อือหือ อันนี้ยายพินกินคนเดียวนะจ๊ะ อือหือ อื้อหือ ดูน่ะดูน้ำน่ะอืม มันจะเป็นเมือกเมือกวุ้นวุ้นเยิ้มเยิ้มเหมือน เหมือนอะไรบอกไม่ถูกอะแต่รู้แต่ว่ามันอร่อยมากหลานยายพินเอาช้อนไปแล้วนะจ๊ะนี่จ้ะ มันคืออร่อยจริงจ้ะเดี๋ยวเก็บก่อนอันนี้เดี๋ยวหก เวลาซื้อเราต้องซื้อใหม่ๆจำไว้เลยว่าต้องซื้อใหม่ๆจ้ะถ้าเก่ามันจะหืนหืนมายังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันอร่อยเดี๋ยวขอยายพินไปขอตัวไปกินมะพร้าวก่อนนะจ๊ะ ลาเต้กินไม่ได้นะมันเป็นของยายพินนะลาเต้ ลาเต้ลาเต้ถอยไปลาเต้ลาเต้ถอย